เห็นผลเลยว่าจากที่ฉี่กระปิดกระปอยกับฉี่พุ่ง
ฉี่ดีขึ้นแล้วก็กลางคืนไม่ค่อยฉี่นอนหลับเนี่ยเล่นบอลสบาย
ไม่ต้องเบ่งแล้วปัสสาวะให้มากขึ้นแต่ก่อนครั้งมันก็ได้น้อยก็ต้องหลายหลายครั้งตัวจะหมด
ไม่เล็ดเลยแล้วก็ฉี่สุดรู้สึกว่ามันสุดจริงๆ
ตื่นเช้ามานะติ๊ก แห้งทุกวัน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีนะครับผม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ สี่สิบห้า ขึ้นไปก็เลยจัดการแข่งขัน P โฟร์ ครับคนมีปัญหามาเตะออกกำลังกายอยู่แล้วสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของทางเดินปัสสาวะทานมาปีที่ห้าครับผมสบายมากสบายมากมีแต่คนอิจฉาอิจฉาความแข็งแรงอิจฉาความสดใส
เมื่อกี้หลายคนเลยนะที่ผมได้คุยครับคืนหนึ่งปัสสาวะฮะสี่รอบห้ารอบต่อคืนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังมีปัญหาต่อมลูกหมากโต
ฉี่บ่อยครับคืนหนึ่งสองสามครั้ง
สองสามครั้ง
เป็นมาเกือบสิบปีแล้ว
ต่อแล้วทนอยู่หรืออยู่ทนเนี่ยถามจริงนะไม่ทำไม
ไม่รู้จะไป ทานยาอะไร
แต่นี้เดี๋ยวลองไปทานดูผมว่าสักสามเต็มที่จะสามเดือนของผมนี่ประมาณสามอาทิตย์ผมเห็นผล
กล่องแรกอ่ะจากแปดรอบเก้ารอบก็ยังลดลงเหลือประมาณหกรอบกล่องที่สองนี่คือเห็นชัดเลยฮะกลางคืนบางคืนเนี่ยแค่รอบเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจังเลยเนาะเราทำให้สุขภาพร่างกายเราตื่นมาเราเราไม่เพลียจากเมื่อก่อนกั้นฉี่แล้วเจ็บท้องน้อยอ่ะพอเรากินตัวนี้เข้าไปเรารู้สึกว่าก็ยังฉี่ปกติแล้วก็เจ็บท้องจากอาการกั้นฉี่มันก็น้อยลงลองดูตัวนี้ซึ่งผมการันตีว่าไม่มีผลข้างเคียง
กระฉับกระเฉงขึ้น
ครับผม
ทุกอย่างมัน firm เหมือนเราห้าสิบเหมือนเราเคยสี่สิบห้าเหมือนห้าสิบย้อน
รู้สึกว่าอายุมันน้อยลง
แน่นอน
มันรวมถึงสมรรถภาพทางเพศด้วยไหมครับ
ด้วย อันนี้กล้าพูดไม่ไม่อายเลยยิ่งมีอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยเนี่ยเราพร้อมเมื่อไหร่สตาร์ทได้เลย
อ่า
อันนี้เรื่องจริง
ผมเภสัชกรเอ็กซ์ได้มีโอกาสจัดกิจกรรม พี โฟร์ ฟุตบอลอาวุโสร่วมกันกับมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยกับพ่อตุ๊ก ปิยะพงษ์ผิวอ่อนเพื่อส่งเสริมให้ชายไทยมีสมรรถภาพที่แข็งแรงซึ่งเงินรางวัลรวมกว่าหนึ่งล้านบาทเลยครับ
สุดท้ายเข้าทางออกใส่ด้วยหายเลยครับโอ้ เป็นได้จีรวุฒิสัมพันธ์ครับ
ผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมเพื่อให้สุขภาพร่างกายนะครับของทุกๆคนเลยนะครับพออายุมากแล้วจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยทรมานจากภัยโรคเสื่อมต่างๆโดยเฉพาะอาการต่อมลูกหมากโตนะครับที่เป็นปัญหาของชายไทยสำหรับผู้สูงอายุอย่างแท้จริง